ร้องใหม่ร้องใหม่
ไม่รู้เนื้อถ้า
อ่ะร้องใหม่ร้องใหม่
มันต้อง เอาลองสักรอบหนึ่งเอาจะได้จำได้
ลองยังไงนี่
เอา
นี่ไงนุ่นร้องแล้วเนี่ย
เอาเอาเออลองเมื่อกี้นนท์ร้องแล้วให้นุ่นร้อง
เอานนท์บอกก่อนนนท์นนท์ร้องให้ฟังก่อน ดังๆที่มันไม่ได้ยินเลย
ก็ให้พี่เซมร้องอ่ะ
ไม่เอาพี่ร้องไม่เป็นบ้านี่
เออ
อะไรนะ
มาตกใส่
เดินมาตดใส่ครับ
เหม็นมากเลยอ่ะ
น้องนุ่นวิ่งเลยครับเอาแล้ววิ่งแล้ว
ทั้งเอียวรอดูอยู่นะเนี่ย รอดูรถนี้คือ
น้องนนท์รอลุ้นอยู่
ไปเลยเหรอเดี๋ยวรอผมก่อนผม อ๋อนี่ เดี๋ยวช่วยกันดันอันนี้มันนั่งรอตั้งนานอยากยกล้อ
เสียแซมกลัวเขาทิ้งไว้นี่ มาดูรถแห่บุญหลายจะขึ้นได้หรือเปล่าว่างั้นครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปนี่ไปนี่ อ่ะ
กองเชียร์ลุ้นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลยโย
นี่ครับสาวนักศึกษาครับ โอ้เอาเอาแล้วเอาแล้ว โอ้นึกว่าจะติด ควันดำปีเลยครับ บุญหลายออนทัวร์ครับ
สามชาหน่อยสามชาหน่อย
<laughs> อะไรแตก ปูนแตกหรือว่าดินแตก นี่ครับร่องรอยครับ โอ้โหล้าวเลย นี่ล้าวเลยครับ ล้าวสดๆเลยเนี่ยพี่เอ๋วนวดยุบจากนู่นมาเลย
มันเหยียบ
ค่ะแม่น
อืม
เหยียบขอบเลย
รอบนึงว่าเขา
ถ้าเกิดไปนู่นนะถ้าเกิดไม่มีคอนกรีตช่วยนะ มีการดึงกันเกิดขึ้นละ
เล่าเลยบอก
ใช่ไม่ใช่ล้าวละแตกเลยละ
แค่นี้เองปะปะปะ
อยู่ร้านชาบูครับ ร้านอะไรเอ่ยป้ายร้านอยู่ไหนไม่มีครับ
นั่นไงป้ายร้านหนังตูดทำตา
อ๋อ เฮฮาชาบูกิ นะครับสาขาหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งตัวเดียวติดรถนู้น เอา หนึ่งสอง
เซลฟี่ก่อนจากครับ
เอาไหม หนึ่งสอง เพื่อฝั่งนี้ด้วย
วุ้นเส้นเอาร้อยเขาออกไปก่อน เอาร้อยเขาออกไปหมดก่อน สติ๊กเกอร์ ถึงคิวรถดำแล้วครับผม
วันนี้บาทเดียว
สี่คันอยู่ข้างในครับคันแรกเลยม้าขาวเจ้าเสน่ห์
เหลือเสาเขาไว้หน่อยเด้อ
อ่าตรงตรง
ขับเคลื่อนโดยน้องนนท์ดัมซิ่งครับ ยังรอเลยครับ
โอ้ยเสียว
เดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย ไปแล้วครับคันแรก ตามมาด้วยเสียบอยครับ ตามมาด้วยเดก้าครับ สีน้ำเงิน คันสุดท้ายเดก้าสีขาว ครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ งานหน้าโอกาสหน้า สำหรับ คลิปนี้ครับผม
หัวเราะหน่อย
โอ้โหเขาหัวเราะกันทั้งร้านเลยเนี่ย
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ทั้งร้านเลยทั้งร้านดู ทั้งร้านเนี่ยดู
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม บายบายครับ
บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
งานต่อไป
โอกาสหน้าเจอกัน
พี่เอี่ยวเจ๊จ๋าอาฮีงแล้วก็ แซมวิ่งครับ
หัวใจจะวายกับพี่เหี่ยวเลยทำแบบนี้เออ
ไปแล้ว โอ้โห
อยู่ข้างหลังแหมอยู่ข้างหลังเขาแหม
<laughs>
ไปอย่างไวเลยเหลือเรา
ไปเขาไปลอยกระทงต่อไหมนี่
ไม่รู้เขาไม่นี่หรอก
ไปเรา เอ้ยเราไปดูเราผ่านไปดู
เราก็ไปเอารถ เพราะว่ารถเรา สาว
น้องอะไรนะ น้อง น้องลุงแล้วก็น้องโอนะครับผม อะไรนะ ลุงเหลิงเฟซบุ๊กอีกคนล่ะอีกคนล่ะ น้องโอเฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ โอโซเยส โอ้โห ชื่อเฟซนี่น่าค้นหาจริงๆเลยครับ ไปติดตามครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะ
อีกโดนเลยเนาะ
พาวุ้นเส้นนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ
อีกนานเลยนะคะ กว่าเราจะได้มีโมเมนต์แบบนี้อีก
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็จะกลับบ้านไวแต่ถ้า เราไปเจอช็อตเด็ดๆหรือว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆน่าเก็บภาพบรรยากาศเราก็จะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทั้งทีมงานนะครับ
แล้วก็เสี่ยบอยนะคะ
เสี่ยบอยเจ๊บุ๋ม
วันนี้เสี่ยบอยเป็นเจ้ามือ
เจ้ามือใหญ่วันนี้เลี้ยงชาบู นะครับผม
หมดเยอะอยู่นะคะ
ก็ หมดไปหลายพันอยู่
สี่พันกว่า
อืมขอบคุณจริงๆครับผม ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำๆรวยๆทุกๆท่านนะครับทั้งทั้งทีมงานทั้ง พี่เอี่ยวน้องนุ่นน้องนนท์นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่
อีกนานเลยเรากว่าจะได้มารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม อืม
ไม่รู้จะ น่าจะนานอยู่เนาะ ข้าวเสร็จก็ก็ต้องต่างคนต่างไปวิ่งงาน ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะบุญกฐินมันก็
ใช่กฐิน กฐินก็น่าจะหมดแล้วล่ะครับ น่าจะหมดแล้วสำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือถ้ามีอีกยังไงก็ ค่อยเจอเจอเจอกันอีกที ก็ต่อไปก็คงจะเป็นงานบุญ พระป่า ธรรมดาทั่วไปนะครับ วัด โรงเรียนหรือ บ้านเรือนที่ไฟไหม้อะไรทำนองนี้นะครับผม พวกเราชาวรถบรรทุกชาวรถ กระบะรถมอเตอร์ไซค์รถทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่มีจิตศรัทธา ก็ขอเป็น สะพานบุญนะครับ นำพา ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อสังคม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ